บ้านเช่าหลังแรกนะครับ ถ้าคุณจะเริ่มต้นลงทุนบ้านเช่าเนี่ย คุณต้องดูต้องคิดอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมครับ
สวัสดีครับผมเข้มครับ
วันนี้เนี่ยอยู่ในช่อง Property Property Expert นะครับ นี่ก็เชิญน้องชายมาคุยกันด้วยนะฮะ เรื่องของการลงทุนบ้านเช่านะครับ นี่ขอเลือกว่าเป็นเป็นบ้านเช่าก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวพี่ขอเล่าถึงมุมมองก่อนเข้ม แล้วก็หน้าตาของบ้านเช่าของมันแตกต่างจากอย่างอื่นอย่างไรนะครับ บ้านเนี่ยครับต้องยอมรับว่ามันเป็นหนึ่งคือนะครับ เป็นทรัพย์สินที่เป็น Home Loan เป็น Housing Loan หรือว่าสามารถกู้ในรูปแบบของที่พักอาศัยได้
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันทำให้ราคาดอกเบี้ยคุณต่ำมากนะครับ และผ่อนได้ยาวนะฮะทำให้คนทั่วไปสามารถเริ่มลงทุนง่าย ก็คือเหมือนกับคอนโดเลยที่มันเริ่มลงทุนได้ง่ายครับ แต่ว่าบ้านจะมีความยากกว่าคอนโดนิดนึงตรงที่ว่าด้วยทำเลครับ
อืม
คือคอนโดเนี่ยมันเป็นอยู่ในเมืองถูกไหม
อืม
มันอาจจะเห็นง่าย เช่นอยู่ติดห้าง อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้รถไฟฟ้าอะไรเงี้ย บางครั้งคอนโดมันมองออกง่ายครับ แต่บ้านเนี่ยต้องยอมรับก่อนนะ บางครั้งอยู่ในไหนครับ
บ้านก็ทุ่งหลงทุ่งนา
ในซอยอะไรเงี้ย
ในซอยลึกๆมันคือมันมันมีหลายนี่มากมันมัน
เออ
vary มากมันมีหลายปัจจัยแล้วก็มันมีหลายที่ดินหลายประเภทมาก
ใช่ มันหลาย location มากนะครับเพราะว่ามันจะต่างจากคอนโดที่คอนโดเนี่ยทำทีต้องทำเป็นหลายร้อยยูนิต
อืมหลาย location มาก
ดังนั้นเนี่ยต้องเป็นทำเลที่ดีเท่านั้น
อืม อืม
ในเมืองเท่านั้น เราบางครั้งเราใช้สายตาเนี่ยดูง่าย แต่บ้านบางครั้งหมู่บ้านหนึ่งเห็นไหมโอ้โหมันอยู่อย่างลึกเลย
ใช่
นะฮะ แล้วแล้วแบบมันก็มีไม่กี่หลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต้องกระจายกันทั่วกรุงเทพทั่วประเทศทั่วเมืองเนี่ย
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยบ้านเนี่ย ค่อนข้างดูยากกว่าเยอะนะครับ แต่วันนี้ถ้าบอกว่าเฮ้ยถ้าจะเล่นบ้านมันมีข้อดียังไงทำไมถึงต้องเล่นบ้านบางเข้มเข้มคิดว่าไงบ้าง
คือคือแค่มองว่าสิ่งที่เข้มชอบบ้านมากกว่าคอนโดนะสมมติถ้าสมมติถ้าอันนี้มองในในเรื่องของการซื้อเพื่อที่จะปล่อยเช่าหรือว่าลงทุนใช่ไหมคือแค่มองว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราดูแลรักษาภายนอกบ้านได้ด้วยตัวเองหมายถึงว่าเฮ้ยสมมติถ้าคอนโดบางทีเราซื้อเนี่ยต้องยอมรับว่าคอนโดบางคอนโดมันไม่ค่อยดีพี่คิมหมายถึงว่าเฮ้ยเราซื้อไปแล้ว
อ่า อืม อืม
โอ้โหดูโอเคอะข้างในช่วงแรกๆมันอาจจะดูดีใช่ป่ะเฮ้ยแต่ถ้าผ่านไปห้าปีสิบปีอะข้างนอกมันดูเก่าไอ้ส่วนกลางสระว่ายน้ำมีใบไม้ตกแล้วไม่มีคนเอาออกหรือว่าต้นไม้ตายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเราที่เราต้องไปดูแลเองทั้งหมดอะแต่แต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยมันอาจจะแบบเฮ้ยโอเคแหละเราอาจจะดูแลในส่วนของในหมู่บ้านอาจจะยากใช่ไหมแต่ในตัวบ้านของเราเองอะเราสามารถทาสีได้นะพี่พิมไอ้ตรงผนังด้านนอกไอ้ต้นไม้ในบ้านเราก็ยังปลูกให้มันดูดีทำรั้วอะไรให้มันดูดีมันยังแบบยังมีโอกาสที่เราจะกู้สถานการณ์แล้วกันในกรณีที่โครงการมันห่วย
อืม
<laughs> เรายังแบบเฮ้ยเรายังใช้พลังของเราเนี่ยในการที่จะกู้สถานการณ์ได้
ใช่แต่ก็ยอมรับว่าถ้าโครงการเป็นห่วยมันก็คงต้องดึงทั้งหมดนะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าถ้าเป็นบ้านเนี่ยมันจะถูกดึงได้น้อยกว่าคอนโดเพราะคอนโดเนี่ยตึกภายนอกสีลอกแล้ว
อ่า อืมอืม อืมใช่
สีแห้งแล้ว สีแบบจืดแล้ว ถูกไหมต้นไม้ในคอนโดลิฟต์พังอย่างเงี้ย
อืม
บางครั้งคุณทำในคอนโดต่อให้คุณทำห้องคุณดีแค่ไหน แต่มันก็จะสามารถกู้สถานการณ์ยากแต่ว่าบ้านครับมันเหมือนแบบคนสามารถปรับแต่งได้เลย
อืม
ยิ่งถ้าเป็นบ้านอยู่นอกหมู่บ้านนะโอ้โหคราวนี้เนี่ยไม่มีใครทำอะไรคุณได้เลย คุณจะปรับแต่งทางเข้าได้เลย
อืม
แต่ว่าถ้าในหมู่บ้านเนี่ยโอเคมีจำกัดเรื่องของหมู่บ้าน
ใช่
ถ้าหมู่บ้านนี้ไม่ดี ก็อาจจะส่วนกลางถนนเริ่มแตกก็เคยเห็นนะสีต้นไม้ตาย
อืมอืมเคยเห็นเคยเห็น
อันนี้คือดูแลส่วนกลางไม่ดี แต่ว่าในตัวบ้านเองอาจจะดูแลได้ดีก็ได้ราคาก็อาจจะไม่ตกมาก
ใช่ใช่
มองอีกมุมหนึ่งเข้ม ในกรณีที่มันสามารถเพิ่มลดมูลค่าได้ด้วยตัวด้วยมือตัวเองเนี่ยมันก็สามารถเป็นโอกาสด้วย
อืม
ถ้าวันนี้เราเห็นบ้านที่แบบโทรมสุดๆเลย
อืมใช่
เราก็สามารถด้วยมือของเราเนี่ยสร้างทาสีแล้วมันก็ดูเพิ่ม value ได้มากกว่าคอนโดต้องเรียกอย่างนั้นนะครับ
ใช่ใช่
ประกอบกับว่าเข้มชอบใช่ไหมบ้านราคาเช่าดีไหม
ค่าเช่าบ้านจริงๆเราแค่มองว่ามันมันคืออันนี้เท่าที่เข้มทำ research ในบ้านที่คอนโดเอ่อในบ้านถ้าเทียบกับคอนโดในกรุงเทพนะอันนี้พูดถึงในกรุงเทพมันก็ไม่ได้ต่ำกว่าหรือว่าคือมันแค่มองว่ามันพอๆกันอะแต่แค่มองว่าแบบเฮ้ย
อืม อ่า
มันถามว่าเฮ้ยค่าชงค่าเช่ามันพอๆกันอันเนี้ยแค่มองว่ามันคล้ายๆกันแต่บ้านเนี่ยแค่มองว่าเออมันดีในเรื่องของอย่างที่บอกไปแล้วว่าแบบเฮ้ยมันมันได้ในเรื่องของการดูแลรักษาแล้วก็ เหมือนแบบมีอิสระในการที่จะทำนู่นทำนี่ได้เองมากกว่าอะไรเงี้ย
ครับเอาจริงโดยทั่วไปเรื่องค่าเช่าถ้าในทำเลในเมืองอะไรเงี้ยบ้านจะได้น้อยกว่านิดหน่อยนะครับคอนโดเนี่ยบางครั้งเราเห็น
อืมอืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ ได้แต่บ้าน
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่แบบยากมากนะ
ใช่ใช่
ถูกไหมครับแต่คอนโดมันพอทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองดูด้วยรูปแบบของค่าเช่าก่อน
อืม อืม
บ้านจะได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำกว่านะครับแต่ก็มีข้อดีมากกว่านั่นก็คือเรื่องของอะไรครับ
อืม ก่อนอย่างอ่า
ราคา
ราคาอ่ะ
นะครับราคาบ้านเติบโตค่อนข้างไวมากมีเคสหนึ่งเป็นเคสของคุณป้านะป้าเชง
อืมอืมเอาไป
นะครับซื้อบ้านมาประมาณอ่าห้าแสนครับ
สมัยอันนี้ต้องบอก location ก่อนที่แถวดอนเมือง
ดอนเมืองเมื่อก่อนเนี่ยก็คือแบบไกลมาก
ไกลมาก่อน อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยดอนเมืองก็โอ้โหก็รถไฟฟ้ามาแล้วอะก็บ้านนั้นก็ประมาณห้าล้านนะครับคือบ้านเนี่ยราคาโตสิบเท่าเนี่ยเห็นกันเยอะมากเลย
อืม อืม
พอเดี๋ยวนี้บ้านเดี่ยวที่ไหนก็ห้าล้านแล้วนะแค่
อืม
แค่จะซื้อแถวแบบอ่ะรอบรอบกรุงเทพอะห้าล้านหมดนะ
โอ้โห
จริงไหม
กมสักสิบห้า สิบแปดแล้วก็ห้าล้านสี่ห้าล้านแล้วอืม
เออคือคือเดี๋ยวนี้รอบกรุงเทพอะห้าล้านหมดซึ่งเป็นถิ่นที่คนชอบอยู่เพราะต้องเข้าใจว่าคนที่เลือกอยู่บ้านอะก็ต้องก็ต้องอยากจะทำงานในกรุงเทพด้วยเนาะ
อืม อืม
มันก็เลยเน้นรอบกรุงเทพเพราะว่าในเมืองนี่ไม่ไหวแล้วนะครับอย่างเช่นมันมีบ้านจริงในอารีอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่ใกล้ๆสะพานควายอย่างเงี้ยราคานี่ยี่สิบล้านแค่
อืม
จะจะจะอยู่ยังไงอย่างเขาบอกว่าทำไมราคาค่าเช่าบ้านมันถึงต่ำก็เพราะว่ามันมันแพงมากครับเพราะว่าบ้านมันมีที่ดินยิ่งในโซนยิ่งใกล้เมืองเท่าไหร่ที่ดินมันยิ่งแพงนะครับแต่นั้นเนี่ยไม่ว่าจะลงทุนคอนโดหรือบ้านมันจะมี
อืม
area ที่เหมาะสมสำหรับบ้านอยู่นะบ้านอ่ะมีไว้เพื่อทำการอยู่อาศัยถูกไหมแต่ถ้าคุณอยู่บ้านที่แบบทำเลทำห้างอ่ะ
อืม
ทำเลทำคอนโดเงี้ยคือคือด้วยทำเลที่มันดีอย่างนั้นนะอยู่อาศัยด้วยตัวคนเดียวมันไม่คุ้มถูกไหมครับแต่นั้นเนี่ยคุณต้องรู้ว่าบ้านของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนเหมาะอาจจะออกไปหน่อยไหมอ่าราคาไม่สูงมากปล่อยเช่ายังพอได้แต่ที่ในเมืองเลยอาจจะ
อืม อืม
renovate เป็นโรงแรมอาจจะเหมาะกว่าสำหรับพี่นะ
อืมต้องเป็นอย่างนั้นมากกว่าใช่ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าโอ้โหถ้าซื้อมาซื้อบ้านสามสิบล้านแต่แบบบ้านเล็กๆนะแต่อยู่กลางเมืองอะไรเงี้ยมันก็ต้องก็แล้วแต่คนละบางคนก็อาจจะมองว่าคุ้มก็ได้
อืม ใช่มีเคสหนึ่งเคสตอนนั้นเราไปดูอ่าตึกแถวในอารี
อ่าใช่ใช่
ยี่สิบล้านตึกแถว
ยี่สิบยี่สิบห้ามั้งเป็นเป็นตึกแถวเป็นทาวน์โฮมเป็นทาวน์โฮมในซอยอารี
เออ เป็น สี่
สี่ใช่ไหมเออที่เราไปเดินที่เราไปเดินเล่นดู
อารีสี่ ใช่ครับ อารีซอยสี่นะครับ
อ่า
ซึ่งทำได้ดีมาก ก็คือเดินออกมาเนี่ยก็เป็นคอนโดคอนโดโนเบิลนะ
ร้านกาแฟสวยๆทั้งนั้นเลยซอยนั้นอะไรเงี้ย
เออ นะครับ เราก็คิดว่ายี่สิบกว่าล้านเป็นคุณคุณเอาทำอะไร คุณต้องถ้าปล่อยเช่านะนะ ต้องได้ประมาณเดือนละแสนกว่าบาทแสนสองอะ
อืมอืม
คือต้องปล่อยเช่ารายเดือนแล้วถามว่าบ้านมันไม่ใช่บ้านหรูนะ มันก็เป็นบ้านแบบบ้านเก่าแก่แล้วกันเนาะ
อืม
บ้านคนเก่าแก่แล้วก็จะมีตึกสองคูหาถูกไหมสองคูหาเนาะ
อืม
ตึกแถวสองคูหาเป็นเหมือนทาวน์โฮม
เป็นทาวน์โฮมเป็นเป็นทาวน์โฮม
สองชั้นเอง
อืมใช่
โอ้โห อยู่คุ้มไหมเนี่ย
บ้านโบราณมาก
บ้านโบราณเก่า
คือถ้าถ้าซื้อก็ต้องไปทำอีกสักสองสามล้านอ่ะ
ๆ เออ นั่นไง แต่ถ้าปล่อยเช่าได้มัน ถ้าปล่อยเช่าต้องปล่อยเช่าแสนสองอ่ะคุณว่าหนอผมเช่าคอนโดดีกว่านะ
อืม อืม
บางคอนโดนี้ได้เป็นห้องใหญ่นะ เพทเฮาส์แล้วบางที
อืม โอ้ได้แล้ว
คอนโดยี่สิบล้านนะแค่คิดว่ามันใหญ่ขนาดไหนถูกไหม
อืม
นะครับ คือคืออย่างเงี้ยเราก็ต้องมองว่าทำเลเอาคอนโดนะอยู่ในเมืองกว่าอยู่แล้ว แถมได้เพนท์เฮาส์ใหญ่กว่าอยู่แล้ว
อืม
และแถมมันก็ถูกกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าบ้านเนี่ยอาจจะใช้สอยไม่คุ้มไงนะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องดูว่าอะไรที่เหมาะกับมัน ดังนั้นอย่างเงี้ยทำอะไรเหมาะกับตอนแรกเล็งทำอะไร
ทำเป็นพวกแบบโรงแรมโฮสเทลหรือว่าแบบอาจจะเป็นบ้านคล้ายๆพูลวิลล่าอะไรเงี้ยเออที่กะกะไว้คือคือแค่มองว่าราคายี่สิบล้านนะคนส่วนใหญ่ก็คงจะเอาไปทำพวกเป็นในเชิงแบบพาณิชย์แล้วแหละ
อืม อืม
คงไม่ใช่แบบเอามา
ใช่
resident แล้วแหละน่าจะเป็นเชิง commercial มากกว่า
ใช่ และนี่คือข้อดีของบ้านอันหนึ่งครับ คือมันสามารถแปรรูปทำหลายประโยชน์ได้
อืม อืม อืม
แต่คอนโดนี่มันจะแปรรูปเป็นเช่ารายวัน นี่ผิดกฎหมายนะบอกก่อนนะ แต่ละคนก็ทำอยู่
โดนนะครับ โดน
ใช่ครับก็คือปล่อย
ผิดกฎ
Airbnb หลายๆคนทำปล่อยเช่ารายวัน ความจริงเนี่ยต้องบอกว่าผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย
นะแต่ว่าแต่ว่าคนก็แอบทำ
ตรงๆอืมก็ถ้าถ้าโครงการไม่ได้ถ้าโครงการหลับหลับตาข้างหนึ่งก็อาจจะพอไหว
นะครับ อ่าแต่เนี่ย
แต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้หรอกเพราะว่าส่วนโครงการส่วนใหญ่ก็เป็นแบบเป็นแบรนด์หมดแล้วนะมันก็แบบเออ
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านมันก็สามารถก็เรื่องของเราอะบ้านมันเรื่องของเราจริงๆนะครับ
อืม
คือเราจะทำเป็นร้านกาแฟนั่นเลย
อืม
ในอารีเนี่ยก็เอาบ้านทำร้านกาแฟเยอะแยะนะเป็นโฮสเทลก็มีนั้นเนี่ยการที่จะแปรรูปคุณประโยชน์ของมันเนี่ยมันทำได้ง่าย
เยอะเลย อืม
ดังนั้นบ้านเองก็บางครั้ง ยี่สิบ ล้านก็ก็ก็คุ้มนะ ถ้ามันทำเงินได้มากกว่ายี่สิบกว่าเดือนละ สองแสน ผมว่าพี่ว่าโอเคละเพราะ
อืมอืม
สองแสน ก็ประมาณ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนต่อปี
สิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งไม่เลวนะครับ ไม่เลวเลย อันนี้คือหน้าตาของบ้านเนาะ อันเนี้ยอาจจะฝากไว้ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะลงทุนบ้าน อ่ะเข้ม เข้มว่าลงทุนบ้านน่ะสำหรับเข้ม ต้องมองยังไงบ้าง
คือแค่มองว่าถ้าลงทุนบ้าน คือ ลงทุนเลยนะคือไม่เอาอยู่เองเลยนะคือแค่มองว่าต้องเป็นบ้านที่แบบอยู่นอกหมู่บ้านเพราะว่าเราโอเคเราไม่ได้อยู่เองใช่ไหมเราก็อาจจะเอ้ยเน้นในเรื่องของแบบอยู่นอกหมู่บ้านเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของแบบอย่างที่ดินอารีอย่างเงี้ยเมื่อก่อนสิบปีที่แล้วอาจจะอ่าห้าอ่าสิบล้านอ่ะสมมติ
อืม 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 โอ้โห แพงมากสิบล้าน
ผ่าน เออโอ้โหมันแพงมากแต่แบบพอผ่านไปสิบปีอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่แบบจะขึ้นเป็นแบบสองเท่าหรือแบบจากสิบล้านเป็นยี่สิบล้านเลยอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าถ้าจะลงทุนซื้อบ้านนอกหมู่บ้านจะดีกว่า
อืม ครับ เดี๋ยวขอเสริมเข้มนิดนึงเนาะเรื่องของในและนอกหมู่บ้านนะครับหลายคนก็เออในหมู่บ้านก็คือเป็นโครงการจัดสรร
อืมอืม อ่าบอกก่อน
เราก็ไปซื้อในหมู่บ้านนั้น อาจจะซื้อเป็นที่ดิน หรืออาจจะซื้อเป็นบ้านเลยก็มีนะครับ
อ่า อืม
ซึ่งข้อดีคืออะไรก็ปลอดภัย อ่าถ้าแบรนด์ดีก็มีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีคนกวาดขยะหน้าบ้านมีคนเก็บขยะอะไรเงี้ย
อ่า ซื้อง่ายขายคล่อง
อ่าประมาณนั้น
ก็ถูกไหมปลอดภัยซื้อง่ายขายคล่องมีการันตีดูแลครบซึ่งดี
อืม
นะครับแต่อีกมุมหนึ่งนะครับถ้าอยู่ในหมู่บ้านข้อเสียคืออะไรหนึ่งคือเราจะใช้ประโยชน์ใช้สอยไม่ค่อยได้เยอะ
อืม
เช่นคุณค้าขายไม่ได้นะบางหมู่บ้านเขาห้าม
อืม
ค้าขายไม่ได้ทำโรงแรมโฮสเทลแม้กระทั่งทำออฟฟิศยังไม่ได้เลยบางโครงการ
อืม ใช่
เขาห้ามนะทำออฟฟิศไม่ได้เพราะว่าความปลอดภัยของลูกบ้านท่านอื่นเนาะก็สำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองการลงทุนนะวงเล็บลงทุนเข้มพูดแล้วลงทุนไม่ใช่อยู่เองอยู่เองก็แล้วแต่คุณเลยจะอยู่ในหมู่บ้านก็แล้วแต่
ใช่ ใช่ อันนี้แล้วแต่อยู่เองอะ
ใช่แต่ว่าถ้าลงทุนเนี่ยก็แนะนำเป็นนอกหมู่บ้านข้อดีของนอกบ้านคือว่าคุณจะแปลงอรรถประโยชน์ได้เช่นบ้านในอารีเนี่ยก็นอกหมู่บ้านเท่านั้นแหละที่ทำเป็นโฮสเทลเอ่ยร้านกาแฟเอ่ยหรือพระรามเก้าแค่ใช่ไหม
อืม
ที่เป็นร้านกาแฟเบอร์เกอร์ที่เราไปกินกันอ่ะ
อืม เอ่อแถวอ่าอ่าพระรามเก้าสี่เก้ามั้ง
เออจะไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
ประมาณ
นะครับซึ่งบอกว่ามันแปรรูปได้ยิ่งถ้ามันเพิ่มคุณประโยชน์ได้มันก็ทำให้ราคามันดีดสูงขึ้นด้วย
อืม
อย่างอารีเนี่ยยี่สิบกว่าล้านนะครับบ้านนะครับไม่ใช่อะไรนะมันมีโซนหนึ่งแค่ตารางวาสามแสนแล้วนะครับที่ดินแปลงเดียวเนี่ยพี่พี่ต่วนนะพี่ต่วนไปทำก่อสร้างให้บ้านที่ดินแปลงละหกสิบล้านสร้างบ้านยี่สิบล้าน
อืม อืม
ที่ดินแพงกว่าบ้าน
อืม
คือมันเป็นงี้จริงๆแต่ว่าเขาก็ชอบที่อยู่เพราะมันแพงมากนะครับแล้วตรงข้ามก็เป็นบ้านแบบโอ้โหไฮโซเลยอะไรอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ
เห็นว่านี่แหละการเพิ่มมูลค่ามันเพิ่มได้สิบเท่าก็มีอย่างที่บอกบ้านเนี่ยดอนเมืองเมื่อก่อนห้าแสนเดี๋ยวนี้ห้าล้านก็ปกติแต่ในคอนโดพี่ไม่เคยเห็นถึงสิบเท่าไม่เคยเห็น
อืม อืม
อย่างมากก็ประมาณสามเท่าที่อ่าที่เราเคยเห็นมาก่อนนะก็คืออย่างอย่างอาตอนโดป๊อปปูล่าเมืองทอง
อืม
เริ่มต้นมันแสนห้าสองแสนตอนนี้ก็ประมาณหกแสนละ
อ่านั่นแหละ
ก็ประมาณสามเท่ายี่สิบปี
มันก็ได้แค่นั้นแหละนะ
ก็เต็มที่อ่ะมันก็ไม่ค่อยขึ้น
แล้วมันก็ไม่ขึ้นอีกแล้วด้วยนะคิดว่ามันคงไม่มีคนให้ราคาแบบมากขึ้นกว่านั้นอีกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ด้วยความเสื่อมโทรมเองด้วยความเก่าเองอะไรเงี้ยแต่ว่าบ้านนะครับคุณแค่ทาสีมันก็เป็นสิ่งที่ใหม่เสมอ
อืม ครับ
ดังนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่น่าสนใจเนาะโอเคให้มาสรุปดีกว่าครับเรื่องของบ้านถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จะเริ่มต้นลงทุนบ้านคุณต้องรู้อะไรบ้างนะครับ แต่พี่นะหนึ่งก็คือ
อืม
อ่ะนอกหมู่บ้านถูกไหม
อ่านอกหมู่บ้านหนึ่งนอกหมู่บ้าน
สอง อ่าต้องต้องดูว่าคุณจะทำประโยชน์อะไรกับมัน
อืม
นะเช่นคุณจะปล่อยเช่ารายปี
อืม
หรือรายวัน ต้องชัดเจนในวันแรกเลย
ตั้งแต่แรกเลย
นะครับไม่ใช่แบบเอ่อจะปล่อยเช่ารายวันจะปล่อยเช่ารายเดือนอะไรเงี้ยมันต้องชัดเจนว่าเออถ้าคุณแม่นเรื่องคุณประโยชน์ก่อน
จะซื้อ อืม
เช่นอันนี้อาจจะทำเป็นกาแฟไหม
อืม
อ่าโฮสเทลไหม
อืม
ซอยห้องขายอะไรเงี้ยถ้าคุณรู้ประโยชน์แต่วันแรกปุ๊บคุณจะสามารถเพิ่ม value มันได้อันนี้คือข้อดีของบ้าน
ครับ
นะครับแล้วก็พยายามพยายามของพี่นะถ้าจะปล่อยเช่ารายปีควรเลือกนอกเมือง
อืม
คือในเมืองเนี่ยทำยิวลำบากและแถมบางครั้งเดินทางยากนะครับถ้าให้ใกล้เนี่ยต้องใกล้ถามพี่นะทางด่วนแค่ว่าแค่ว่าไง
อืม ไกลทางด่วนไกลพวกถนนแบบเข้าเมืองอะอะไรที่แบบวงแหวนหรืออะไรพวกเนี้ยคิดมองว่าดี
เพราะว่าคนที่มีบ้านก็จะตามด้วยรถยนต์
ใช่
นะอันนี้น่าจะน่าจะรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับนี่คือนิสัยของคนมีบ้านคือมีรถยนต์นะครับและมีโอกาสมีครอบครัวสูงหรือแม้กระทั่งเริ่มที่จะมีครอบครัวเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่จะมีครอบครัวเนี่ยก็คิดเออซื้อบ้านก่อนเว้ยเดี๋ยวแต่งงานมีลูกก็จะคือเขาจะมีการแผนแบบเรื่องครอบครัวอยู่แล้วมันจะต่างจากคอนโดบางครั้งเออเป็นเป็นคนเดียวเป็นวัยรุ่นหรือว่า
อืม อืม
มาอยู่ทำงานก่อนไว้ช่วงนึงปล่อยเช่าเช่าก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยก็ให้คิดว่าถ้าเขาเป็นครอบครัวควรจะเลือก area ที่มีโซนครอบครัวเช่นเอ่ออะไรนะโรงพยาบาลเด็กเอ่อห้างเด็กๆเห็นไหมสวนสาธารณะโรงเรียนอันนี้โรงเรียนจำเป็นมาก
อืมอันนี้สำคัญโรงเรียนกับโรงพยาบาล
ใช่คือคือมัน คือคนที่มีบ้านอย่างน้อยต้องคิดถึงครอบครัว
อืม
ไม่ว่าจริงไหม
จริงจริงจริง
นั้นโรงเรียนถึงสำคัญบางครั้งเราเลือกบ้านจากโรงเรียนนะ
อืม
เคยเห็นไหมแบบว่าเราไปทำงานเออไกลหน่อยก็ได้ไหมแต่ลูกต้องอยู่ใกล้ๆเมืองใกล้ๆโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเดินทางง่าย
อ่า ครับ
ซึ่งนี่คือเรื่องจริงที่เป็นจริงสำหรับบ้านนะครับแค่มีอะไรเสริมไหมครับ
อืม ก็มีอีกนิดนึงพี่กิมเป็นเป็นทริคแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะเลือกซื้อบ้านเพื่อลงทุนอะไรเงี้ยก็ให้ดูว่าทำเลนั้นนะมีโรงเรียนนานาชาติหรือเปล่า
อ่า
<laughs> อ่าอันนี้เป็นแบบอะไรที่แบบเออคือถ้ามีโรงเรียนนานาชาติชุมอยู่แถวนั้นเยอะแสดงว่าเฮ้ยทำไอ้ทำเลนี้แม่งใช้ได้ว่ะอะไรเงี้ย
อืม มีคนมีตังค์อยู่นะครับนั้นคือใช่ครับบ้านมันก็มีหลายเกรด
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น อืม
บ้านคนรวย
อืม
บ้านคนทั่วไปซึ่งโรงเรียนชาติอาจจะเป็นบ่งบอกว่าคนอยู่โซนนั้นอาจจะมีเงินแล้วกันเพราะโรงเรียนชาติที่ค่าเทอมแพงมาก
อืม อ่าประมาณนั้น
พี่เห็นสองแสนต่อปีเงี้ยอ่ะมีเอาที่เจ็ดแสนก็มี
อืม
เจ็ดแสนก็เฉลี่ยเดือนละเจ็ดหมื่นอ่ะโอ้โหจ่ายเงินลูกเดือนเจ็ดหมื่นแล้วประเด็นคือคนอาจจะมีลูกสองคนอย่างเงี้ยแปลว่าเขาต้องเขาต้องมีใช่เขาต้องมีเงินมากอะที่จะดูแลลูกมันการที่ให้เช่าบ้านหกเจ็ดหมื่นเป็นเรื่องที่ปกติมากถูกมากๆเลยก็ว่าได้
อืมประมาณนั้น เดือนละแสนสี่ ครับผม อืม
นะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยก็ฝากไว้เท่านี้แค่
อืม
ว่าถ้าคุณจะลงทุนบ้านมือหนึ่งมือสองก็ได้ตั้งแต่แต่ว่านะครับต้องให้ราคาขึ้นด้วยข้อดีคือราคาขึ้นและได้ผลตอบแทนที่สูงถ้าเราดัดแปลงได้ส่วนตัวผมชอบเพราะว่าเพิ่มมูลค่าได้ง่าย
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีวันเก่า
อืม
ราคามันจะไม่ค่อยตกมันจะไม่เหมือนกับคอนโดที่แบบมันตกได้มีนะตกได้หรือไม่ค่อยขึ้นแต่บ้านเนี่ยยังไงก็ขึ้น
อืม อืม
เอาหัวกันไงก็ขึ้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเข้มที่มานั่งคุยกันเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบมาฟังกันในช่อง
เห็นด้วยครับ ยินดีครับ
Poppers นะครับนี่เป็น อี พี พิเศษนิดหนึ่งนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ติดตามช่องนี้ด้วยนะจะมาเมาส์มอยเรื่องอสังหานะครับนานๆอาจจะมาทีนึงอาจจะมา มาบ้างไม่มาบ้างขออภัยนะครับมาเฉพาะเออเราว่างๆจริงๆนะวันนี้ช่วงนี้งานยุ่งนะครับถ้าใครสนใจเรื่องคอร์สอสังหาริมทรัพย์เข้มก็สามารถดูรายละเอียดในใต้คลิปนี้นะเป็นเกี่ยวกับลงทุนอสังหาให้เช่าเอ่ยหรือว่าในการลงทุนอสังหาแบบหลาย
ครับผม ครับผม
dark ก็มีเหมือนกันลองดูเลยใต้คลิปได้เลย
อืม ลองดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม
ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ